จะเป็นยังไง เมื่อสาวสวยญี่ปุ่นแท้ๆมาเที่ยวเมืองไทย โดยเธอคือสาวญี่ปุ่นที่เติบโตมาจากเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งอยู่ในภูมิภาคทางตอนใต้ของญี่ปุ่น และถือเป็นเมืองอันดับต้นๆของประเทศ แล้ววันนี้เธอได้บินมาเที่ยวที่เมืองไทยกับเพื่อนคนสนิทของเธอ แล้วพวกเขาจะไปทำอะไรกันบ้างนั้นไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะ เริ่มต้นด้วย สาวน่ารักสดใสในห้องสีขาวสะอาดตา ได้แนะนำตัวเองว่า เธอชื่อมิซาโตะยามาโมโตะ ซึ่งเพิ่งมาถึงกรุงเทพได้ไม่นานและพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยกำลังเตรียมตัวออกไปเที่ยวในตัวเมืองกรุงเทพกับเพื่อนคนสนิทของเธอ และดูเหมือนร้านแรกที่เธอมาจะเป็นร้านอาหารนะ และสาวๆกำลังรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะการได้ลิ้มลองรสชาติของเบียร์เย็นๆของประเทศไทยในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว โดยมิซาโตะบอกว่า เธอดีใจมากที่จะได้กินเบียร์ไทยสักที และเมื่อได้ดื่มเบียร์ไทยครั้งแรก เธอบอกว่ามันอร่อยไม่ต่างจากเบียร์เกาหลีเลย มีรสเปรี้ยวนิดๆซึ่งคล้ายๆกัน และอาหารของโรงแรมที่นี่แม้จะราคาสูงไปหน่อยก็ตาม แต่พอได้ชิมก็รู้สึกคุ้มค่ามากเลย โดยเฉพาะเนยของที่นี่ที่มีกลิ่นหอมๆ ซึ่งเธอก็แอบสงสัยว่าเชฟใส่อะไรลงไปบ้าง เพราะรสชาติของเนยเข้ากันกับขนมปังได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว และบนโต๊ะอาหารก็มีเมนูยอดฮิตของร้านได้แก่ ผัดกะเพราไข่ดาวบนข้าวสวยร้อนๆ พร้อมด้วยผัดไทยและต้มยำกุ้ง ซึ่งทุกอย่างมีรสจัดจ้านถึงใจมาก โดยเฉพาะต้มยำกุ้งนี่ถึงเครื่องสมุนไพรสุดๆ อีกทั้งน้ำซุปของต้มยำกุ้งที่เธอได้ชิมคำแรก แววตาเธอเป็นประกายพร้อมกับบอกว่า น้ำซุปกุ้งนี่สุดยอดมาก แบบนี้แหละรสชาติที่เธอตามหา มันทั้งเข้มข้นกลมกล่อมหวานกำลังดีเหมือนได้ลิ้มลองรสชาติของทะเลเลย และเมนูอื่นๆก็อร่อยไม่แพ้กันนะ ซอสที่ทางร้านให้มามีรสชาติที่หลากหลายมาก ทำให้ได้ลองรสชาติที่แตกต่างกันไปในแต่ละคำ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ค้นพบอาหารจานใหม่กันเลยทีเดียว แต่จานโปรดของเธอนั้นน่าจะเป็นผัดกระเพรานะ เพราะเมื่อเธอได้ชิมเมนูนี้ครั้งแรก แววตาเธอบ่งบอกว่ามันอร่อยมากจนต้องตบมือให้เลย ไม่นานนัก เธอก็กินกันเสร็จ และได้พูดถึงรสชาติอาหารโดยรวมของมื้อนี้ถือว่าอร่อยมาก อยู่ที่ราคาประมาณ 8,000 เยนหรือ 1,700 บาทสำหรับ2คน ซึ่งพวกเธอรู้สึกราคาอาหารจะแอบแพงไปบ้าง แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกพึงพอใจกับอาหารมื้อนี้ และหลังจากกินอาหารกันเสร็จ เธอวางแผนว่าจะไปเที่ยวกันต่อที่บาร์แห่งหนึ่งในย่านกรุงเทพ และดูเหมือนจะอยู่บนตึกที่อยู่สูงประมาณชั้น 61 กันเลยทีเดียว ซึ่งมีบรรยากาศที่สนุกสนานและคึกคักไปด้วยผู้คน โดยบาร์แห่งนี้ก็มีกลิ่นอายของความเป็นไทยผสมผสานอยู่ด้วย และดูเหมือนที่นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีๆสำหรับพวกเธออีกด้วย ตัดภาพมา หลังจากที่พวกเธอได้ดื่มด่ำกับบาร์ที่อยู่สูงเฉียดฟ้ากันแล้ว ตอนนี้ ดูเหมือนพวกเธอจะอยู่ในย่านหนึ่งและกำลังเดินชมวิวตามท้องถนนอย่างสบายๆ โดยวางแผนไปเที่ยวที่สุดท้ายกันต่อ และได้พบกับแก๊งสาวๆเกาหลีที่ไม่ได้เจอกันนาน และร่วมดื่มด่ำบรรยากาศพร้อมเต้นกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ก่อนที่ภาพจะได้ตัดมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง มิซาโตะบอกว่า เมื่อคืนเธอและเพื่อนๆได้กลับจากการเที่ยวประมาณ4 ทุ่มกว่าๆทำให้ตอนนี้หิวมากและอยากจะไปกินอาหารไทยที่ได้มิชลินสตาร์ ไม่นานนัก พวกเธอก็ได้มาถึงหน้าร้านทั้งที่สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ โดยมีพนักงานใส่ชุดไทยต้อนรับเธอเป็นอย่างดี และมีกรอบรูปที่ได้รับรางวัลมิชลินติดต่อกันหลายปี ติดอยู่ที่ฝาผนังของร้าน ทำให้พวกเธอรู้สึกตื่นเต้นกันมาก และได้หาที่นั่งในร้านเพื่อเลือกเมนู และดูเหมือนว่า ตอนนี้มิซาโตะกำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารที่ร้านแห่งนี้ โดยเริ่มต้นด้วยการลิ้มลองสลัดที่เป็นเมนูโปรดของเธออันดับแรก ซึ่งเมื่อได้ลองชิมแล้วถึงกับต้องยกนิ้วโป้งให้เลยทีเดียว ต่อมาพี่พนักงานก็นำเมนูอื่นมาเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ ที่สดใหม่จากซึ้งข้าวที่ดูน่ากิน พร้อมกับอาหารหน้าตาแปลกประหลาดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งทำให้เธอรู้สึกประทับใจและแฮปปี้กับมื้ออาหารนี้กันสุดๆ ต่อมา หลังจากที่พวกเธอกินกันเสร็จ เธอได้เดินออกมาจากหน้าร้านและเดินไปเรื่อยๆตามริมถนน และพูดขึ้นว่า หลังจากอิ่มอร่อยกับมื้ออาหารแล้ว เธอวางแผนที่จะไปนวดกันต่อที่ร้านนวดแถวๆนี้ และดูเหมือนมิซาโตะจะเคยมาก่อนหน้านี้แล้วนะ และค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพของการบริการ ว่าพนักงานบริการดีมากจริงๆ ถึงแม้ราคานวดที่นี่มีราคาสูงกว่าที่อื่นเล็กน้อยประมาณ 450 บาท หรือราวๆ 1,700 เยนต่อชั่วโมง แต่ด้วยความสะอาดและบรรยากาศที่ดีทำให้เธอกลับมาใช้บริการอยู่ประจำซึ่งได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ เพราะว่าขณะที่พี่พนักงานนวดให้เธอนั้นมันสบายจนทำให้เธอหลับในระหว่างนวดกันเลยทีเดียว ตัดภาพมา หลังจากที่เธอได้นวดเสร็จ ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอกำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารอิตาเลียนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และกินพิซซ่าที่แสนอร่อยก่อนกลับไปที่พัก และภาพก็ได้ตัดมาเข้าวันที่ 3 ของการเดินทาง โดยวันนี้มิซาโตะได้มาเดินเล่นในศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าเทอร์มินอล 21 ซึ่งเต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย และเธอกำลังสนใจสินค้าเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณ ขณะเดียวกันก็สังเกตเห็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวราคาเพียง 80 เยนหรือประมาณชิ้นละ 18 บาท ซึ่งถูกมากและเธอได้ตัดสินใจซื้อมาลองใช้ จากนั้นหลังจากที่สาวๆช้อปปิ้งกันเสร็จ ไม่นานนักดูเหมือนว่าตอนนี้ พวกเธอจะอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมีอาหารยอดนิยมสำหรับคนญี่ปุ่น และร้านนี้ก็ดังมากเลยทีเดียว เธอจึงหยุดพักกินข้าวที่ร้านนี้ และพวกเธอลองสั่งซุปหูฉลามมากินโดยแบ่งกับเพื่อนเธอที่สั่งมาเพียงพอสำหรับ2คน และเมื่อเธอได้ชิมซุปหูฉลามคำแรก เธอบอกว่ามันอร่อยและมันก็มีรสชาติคล้ายๆกับน้ำซุปของราเมงมากเลยทีเดียว ทำให้เธอประทับใจและรู้สึกพอใจอย่างมากกับอาหารมื้อนี้ ถึงขั้นยกนิ้วโป้งให้เลย ต่อมา หลังจากที่เธอได้กินหูฉลามอันแสนอร่อยกันแล้ว พวกเธอได้มาเดินเล่นกันต่อกับห้างไอคอนสยาม ที่มีผู้คนคึกคักและร้านอาหารมากมายอยู่เต็มไปหมด และกำลังเพลิดเพลินกับการสำรวจพื้นที่ที่เต็มไปด้วยร้านค้าและอาหารหลากหลายแบบ และดูเหมือนเธอจะได้ของฝากเล็กน้อยติดมือกลับไป อีกทั้งยังได้ซื้อสาหร่ายที่มีชื่อเสียงของไทยกินด้วย ดูเหมือนสาวๆกำลังแฮปปี้กับการช้อปปิ้งของเธอแบบสุดๆ ซึ่งก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปเยอะเลยทีเดียว จากนั้นสาวๆก็ได้มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่นอกตัวห้าง เพื่อหยุดดื่มด่ำกับบรรยากาศของที่นี่และผ่อนคลายกับกิจกรรมที่ทำมาตลอดทั้งวันกันสักหน่อย โดยสั่งชาไทยแก้วเล็กๆมากิน ขณะวิวรอบๆตัวเธอมีผู้คนคึกคักที่กำลังทำกิจกรรมและเดินเล่นกันอยู่ ก่อนที่จะได้ไปร้านอาหารไทยที่เธอไม่เคยไปมาก่อน และร้านนี้ก็ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ แล้วก็ไม่พลาดที่พวกเธอจะสั่งเมนูขึ้นชื่อของทางร้านมากิน ซึ่งดูเหมือนอาหารที่พวกเธอสั่งมานั้นจะเป็นอาหารไทยหมดเลยนะ เช่นห่อหมกกุ้งข้าวคลุกกะปิ และต้มยำกุ้งพร้อมไข่ลูกเขย ซึ่งดูน่าอร่อยและมีสีสันที่ดูแล้วรสชาติจัดจ้านเลยทีเดียว เพราะพวกเธอคือสายดื่มกันแหละนะ อีกทั้งพวกเธอยังได้เทคนิคในการกินข้าวคลุกกะปิให้อร่อยยิ่งขึ้น โดยที่ทางร้านแนะนำมาว่า การกินข้าวคลุกกะปิให้อร่อยและถูกวิธีนั้น เริ่มจากบีบมะนาวหรือเติมพริกสดเพื่อปรับรส จากนั้นคลุกข้าวกับเครื่องเคียงเช่นหมูหวานไข่เจียว และมะม่วงให้เข้ากัน แล้วตักกินพร้อมกันทุกอย่างในคำเดียวเพื่อให้ได้รสชาติครบถ้วน จะได้ทั้งหวานเปรี้ยว เค็มและเผ็ดอย่างลงตัว และตอนนี้มิซาโตะก็กำลังเพลิดเพลินกับขั้นตอนในการกินมาก จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาซะอย่างนั้น หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จ ตอนนี้ดูเหมือนฝนกำลังจะตกหนักมากเลยทีเดียว แต่พวกเธอก็เรียกพี่แท็กซี่แถวนั้น และมุ่งหน้าไปยังสถานที่อีกที่หนึ่งซึ่งนั่นก็คือร้านสปาซึ่งต่างจากการนวดแผนไทย โดยร้านสปาเหมือนที่พักผ่อนให้สบายๆ มีการนวดน้ำมันและทำให้ผิวสวย ส่วนร้านนวดแผนไทยช่วยแก้เมื่อย ด้วยการกดจุดและยืดตัวง่ายๆแบบไทยๆ โดยราคาอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 6,300 เยนหรือประมาณ 1,400 บาทต่อ 2 ชั่วโมง ทำให้การเดินทางในครั้งนี้ของสาวๆเต็มไปด้วยความสนุกและผ่อนคลาย และการนวดก็ช่วยลดความเครียดและทำให้รู้สึกสดชื่นพร้อมกลับไปใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อีกครั้ง และสุดท้ายก็เข้าวันที่ 4 ของการเดินทางขากลับประเทศญี่ปุ่น พวกเธอได้ซื้อเฟรนช์ฟรายมากินขณะรอเที่ยวบิน และโบกมือบายบายอำลากรุงเทพ ก่อนที่คลิปวิดีโอจะจบลงอย่างช้าๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นมีดีมากมายจริงๆ ทั้งอาหารและที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเต็มไปหมด แล้ววันหยุดเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ